คำถามต่อมาบอกว่าอุเบกขากับการปล่อยวางเหมือนกันหรือไม่นะ พูดอย่างนี้ก่อน ความปล่อยวาง แบบที่คุยกัน แบบที่พูดกันเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นของสูงนะฮะ แต่ว่าเรามักจะไปแนะนำกันดื้อๆว่า ให้ปล่อยวางสิอย่าไปยึดมั่นถือมั่น มันเป็นไปไม่ได้นะ <laughs> คือต้องเข้าใจนะ คำว่าปล่อยวางเนี่ยเป็นของสูงนะ จิตที่ปล่อยวางได้จริงเนี่ย แบบที่ไม่ยึดไม่คืนไม่เอากลับคืนเนี่ย นะ จิตของพระอรหันต์เท่านั้นนะ แม้แต่จิตของพระอนาคามีก็ยังไม่ปล่อยวางนะ นี่ต้องทำความเข้าใจแบบระดับสูงสุดเลยแบบเอาสุดขั้วเลยมันจะได้เข้าใจว่าคำว่าปล่อยวางเนี่ย นะมันของสูงยังไง พอพระอรหันต์ท่าน บรรลุอรหัตผลเนี่ยนะจิตของท่านเนี่ยปล่อยวางแบบไม่ต้องคิดนะไม่ต้องตั้งใจปล่อยวางนะแต่จิตเนี่ยไม่ยึดเองอยู่ในอาการที่เป็นธรรมชาติ ของการไม่ยึด ไม่หลงไปสำคัญผิดอีกแล้วว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวเป็นตน แต่เห็นอยู่ตลอดเวลาว่ากายนี้ใจนี้เป็นแค่เหยื่อล่อเป็นแค่ภาวะรับอารมณ์กระทบให้เกิดความฟุ้งขึ้นมามีสภาวะปรุงแต่งจิตขึ้นมาชั่วขณะหนึ่งๆนะแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆต่างไปเรื่อยๆมันไม่มีสภาพบุคคลอยู่ในนี้ อันเนี้ยพระอรหันต์จิตของท่านเนี่ย มันปล่อยวางได้แบบนี้จริงๆแต่ปล่อยวางในความหมายของคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะคือแกล้งปล่อยด้วยความคิดว่าเราจะไม่สนแล้ว แต่ใจเนี่ยยังแอบสนอยู่อย่างเช่น พยาบาทใครเขานะแล้วบอกปล่อยวาง อย่าไปยึดมั่นไอ้ บุคคลที่ ทำให้เราเกิดความพยาบาท มันแกล้งปล่อยแกล้งวางความพยาบาทได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็วกกลับเข้ามาใหม่ทำให้เกิดความรู้สึกขุ่นเคืองนะ อาฆาตแค้นอยากจะทำร้ายคืนอยากจะให้เขารู้สำนึกซะบ้าง นะวนไปเวียนมาอยู่แบบนี้มันไม่ปล่อยวางจริงมันปล่อยวางชั่วคราวณขณะที่คิดจงใจปล่อยวาง นี่เป็น เรียกว่าปล่อยวางแบบปุถุชนปล่อยวางแบบหลอกๆนี้ถ้าเจริญสติขึ้นมา จนกระทั่งเริ่มระแคะระคายเริ่มเห็นบ้างแล้ว มีสติเห็นขึ้นมาเป็นวูบๆแล้วว่ากายนี้ใจนี้สักแต่เป็นของหลอก ให้หลงยึดไปนะว่านี่เรานี่ของเรา นั่นเขานั่นของเขา พอเริ่มระแคะระคายได้แบบนี้เนี่ยมันจะปล่อยอีกแบบนึงมันไม่ใช่ตั้งใจปล่อยไม่ใช่คิดจะปล่อยแต่เป็นรู้สึกว่าไม่เห็นหน้ายึดเลย นะอะไรอะไรที่มันกำลังแสดงความไม่เที่ยงอยู่ยกตัวอย่างเช่นลมหายใจเนี่ยนะถ้าหากว่าดูครั้งแรก เข้าออกรู้แค่นี้แต่พอดูซ้ำไปซ้ำมาเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกจนกระทั่งเกิดสมาธิจิตขึ้นมาเห็นว่าไอ้อาการเข้าอาการออกเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นสาย ไม่เห็นมีลมหายใจสายไหน ที่มันจะอยู่ยั้งกับตัวเรานะ ไอ้ตรงนี้มันเริ่มเกิดความระแคะระคายแล้วว่า ลมหายใจเนี่ยมันสักแต่เป็นธาตุลม ไม่ใช่เราเป็นผู้หายใจด้วยแต่ร่างกายมันเป็นผู้ที่สูบลมเข้าแล้วก็พ่นลมออกตามธรรมชาติธรรมดาของกลไกการทำงานของร่างกายมนุษย์นะตัวเราเนี่ยไม่ได้ซึ่ง ยังมีความรู้สึกว่าจิตใจของเราเนี่ยเป็นตัวเราอยู่เนี่ยนะ มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกระบวนการหายใจ ที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาตินั้นเลย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเริ่มปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นในลมหายใจเสร็จแล้วเนี่ยพอเห็นขยับขึ้นไปอีกนะว่าแม้แต่ความสดชื่นแม้แต่ความรู้สึกเฉยๆที่มากับแต่ละลมหายใจเนี่ย นะมันก็ต่างไปเรื่อยๆเป็นภาวะที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอะไรนี่ตัวนี้มันก็จะปล่อยวางไปอีกขั้นหนึ่ง นะนี่พอเริ่มเห็นทั่วพร้อมเริ่มเห็นว่าแม้กระทั่งจิตผู้รู้ ผู้ที่กำลังเฝ้าสังเกตการความไม่เที่ยงของลมหายใจและความสุขความทุกข์เนี่ยที่มันเกิดขึ้นในแต่ละขณะเนี่ยนะ ตัวจิตเองก็ไม่เที่ยง บางทีก็ประกอบด้วยสติบางทีก็ขาดสติบางทีก็มีความฟุ้งซ่าน ฟุ้งฟุ้งวุ่นวุ่นขึ้นมาบางทีความฟุ้งซ่านก็สงบเงียบไป นี่ภาวะทางจิตภาวะรู้ภาวะดูเองเนี่ยมันก็กำลังแสดงความไม่เที่ยงเช่นกัน นะไม่แตกต่างจากลมหายใจเลย ตัวนี้ เวลาที่มันเกิดอุเบกขาขึ้นมา มันจะเริ่มจากการที่จิตเนี่ยนิ่งว่างเป็นผู้ดูนะว่าเนี่ยมีสมาธิในการดูแบบเงียบๆว่าไม่มีอะไรสักอย่างที่มันเป็นภาวะในตัวในตน เวลาที่มันปล่อยวางมันจะเริ่มปล่อยด้วยความรู้สึกว่า มีความเข้าใจ ในภาวะที่กำลังแสดงตัวว่าไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนจริงๆตัวนี้แหละที่เป็นอุเบกขาในอีกระดับหนึ่งนะ ถ้ายังข้ามจากปุถุชนไปเป็นอริยบุคคลไม่ได้ก็ไปอยู่ที่สิ่งที่เรียกสังขารุเปกขาญาณหรือว่าความมีอุเบกขา ในกายในใจนี้แล้วอาการที่จิตมันปล่อยวางเนี่ยมันจะ ไม่รู้ไม่ชี้กับไอ้สภาวะความเป็นไป ภายในขอบเขตกายใจนี้มันจะเห็นเหมือนกับเป็นโพรงไม้ว่างที่มีจิตวิญญาณที่ไร้รูปไร้ตัวตนเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่เพียงชั่วคราว อุเบกขาในระดับนี้ มันจะปล่อยวาง ในแบบที่ใกล้เคียงกับอริยบุคคล นะ แต่อริยบุคคลต่อให้เป็นโสดาบันแล้วหรือเป็นสกทาคามีแล้วหรือกระทั่งเป็นพระอนาคามีแล้วเนี่ยนะจิตของพวกท่าน ก็ปล่อยวางได้แค่ชั่วขณะ คือมันยังปล่อยวางหมดจดแบบพระอรหันต์ไม่ได้ ไอ้ความรู้สึกในตัวตนเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเข้าใจนะ อุเบกขากับปล่อยวางเนี่ย คือ เราต้องทำความเข้าใจว่าเรากำลังพูดถึงอะไร ถ้าอุเบกขามันมีหลายแบบเหลือเกินนะอุเบกขาเนี่ยไอ้พวกนี้เขาตีกันเราอุเบกขานะเพราะว่าห้ามไม่อยู่แล้วก็ นั่นก็เรียกว่าอุเบกขาหรืออุเบกขาแบบที่ว่าเนี่ยเราพยายามแก้ปัญหาแล้วนะพยายามทำให้เขาเห็น ความจริงนะเห็นว่าอะไรถูกอะไรผิดแล้วแต่ เขาสมัครใจเขาปักใจที่จะเห็นผิดอยู่อย่างนั้นนี่เราก็บอกอุเบกขานี่ก็คืออุเบกขาเหมือนกันแต่บางทีมันไม่ได้ปล่อยวางนะอุเบกขาว่า พยายามเต็มที่แล้วแต่มันไม่สำเร็จก็เลยต้องอุเบกขาก็เลยวางใจนะว่าจะเฉยแต่จริงๆใจมันไม่ได้ปล่อยวางหรอกนี้ถ้ามาพิจารณากายใจ ถ้าเห็นว่ากายไม่เที่ยงใจไม่เที่ยงได้ แล้วเกิดความรู้สึกว่าเนี่ยไม่น่ายึดอันเนี้ยเรียกว่าเป็นการปล่อย ความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งภาวะนั้นเนี่ยจะนำไปสู่อุเบกขาแบบที่จะพัฒนาขึ้นเป็นการตรัสรู้ธรรมหรือไม่มันขึ้นอยู่กับว่ากำลังสมาธิของเราเนี่ยจะพยุงประคองไอ้ภาวะอุเบกขานั้นไม่ได้นานแค่ไหนยิ่งภาวะอุเบกขานั้นเกิดขึ้นนานเพียงใด นั่นแหละตัวเนี้ยมันก็จะยิ่งมีความ เข้าใกล้ นะ การตรัสรู้ธรรมขึ้นมาอย่างที่พระพุทธเจ้าให้สำรวจตัวเองด้วยโพธิปัจจยธรรมด้วยโพชฌงค์นะ หนึ่งใน องค์ของโพชฌงค์หรือเครื่องตรัสรู้ก็คืออุเบกขานะครับ